ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๊บนะคะ BUU 05 วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เป็นแป้งผสมรองพื้นแจ๊บนะคะ ก็จะเป็น ก็จะผสมสารป้องกันแสงแดด มี SPF 30 ค่ะ ปกป้อง ผิวจากรังสี UVA แล้วก็ UVB นะคะ ช่วยให้หน้าไม่มัน เป็นธรรมชาติตลอดวัน แก้ไข ร่องรอยที่เป็นแผลเป็น ลดรอยหมองคล้ำ ทำให้หน้าดูเป็นธรรมชาติได้ค่ะ แจ๊บเพื่อนสาวดูแลผิวสวย ค่ะวันนี้เพื่อนอีกคนนึงค่ะ ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เตยนะคะ BUU 06 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเป็น Veet ครีมกระจัดขนนะคะ Lotus Milk and Jasmine นะคะ ค่ะครีมขจัด ขนอันนี้นะคะ เป็นสูตรสำหรับผิวธรรมดาค่ะขจัดขนภายใน 3 นาทีนะคะ หลังจากขจัดขนเสร็จแล้วขนที่ขึ้นใหม่ก็จะเรียบเนียนนะคะ แล้วก็จะไม่เป็นหนังไก่ค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็บำรุงผิวไปในตัวด้วยค่ะ Veet สวยมั่น
เรียบเนียนทุกสัมผัส
สวยเรียบเนียนทุกสัมผัส โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ